สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ ช่องพี่หมอดูได้ทุกเพศทุกวัยเนาะแทนเพศกันเอาเองเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครเชื่อในศาสตร์ของไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ oracle นะคะไพ่ไม่เคยโกหกใคร ไม่ตอบเอาใจใคร ค่อนข้างที่จะตรงและแม่นยำต่อหน้าผู้ที่รับฟังคำทำนายนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ random ของพี่หมอในวันนี้ก็คือ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ในความรักนะคะ เรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ทุกคนเข้ามาแล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงในโลกนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานสื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ โอเคนะ พี่หมอขอเช็คพลังงานหนึ่งใบก่อนนะคะ ว่า จะมี พลังงานตรงกับท่านใดนะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ หากพลังงาน energy ตรงกับทุกท่านที่เจอคลิปนี้ก็ไปต่อกับพี่หมอได้เลยนะคะ หากไม่ตรงไม่ดราม่านะคะ เพราะว่าเป็นดวง random นะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวกับพี่หมอเท่านั้นนะคะ ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็น guideline เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต10 ดาบ10 ดาบในที่นี้พลังงานตรงกับคนที่เกิดในธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมได้ด้วยนะคะ คนที่เกิดในวันที่10หรือลงท้ายด้วยเลข0ได้ด้วย เหมือนคุณอยู่ในเกณฑ์การผิดหวังเสียใจอกหักรักคุด หรือเพิ่งเลิกราหย่าร้าง ปิดจบในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเจอในความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic ที่ผ่านมา โดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง ด้วยเรื่องของมือที่3นะคะ สิ่งที่คุณเคยให้กับบุคคลนี้ นะกลับกลายเป็นเหมือนมันเหลือค่าเป็นศูนย์กลับกลายเป็นไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะที่คุณคิดอยู่นะตอนนี้ แต่พี่หมอเชื่อเลยว่าคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณก้าวผ่านมันไปได้แน่นอน มันเป็นการที่จบทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ โอเคนะ พี่หมอต้องเก็บไว้ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นไพ่10 ดาบเนาะ โอเคค่ะ เรามาเช็คกันว่าเซอร์ไพรส์ในด้านความรักนะคะ เรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เร็วๆนี้นะคะ ในเร็วๆนี้ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ relax พลังงานทำจิตให้สงบนิ่งมากที่สุดเลย โอเคนะ เปิดไพ่ไปพร้อมๆกับพี่หมอเลยนะคะ ว้าว King of Pentacles นะคะ หมายถึงว่า ราชาถือเหรียญเนี่ยค่ะ หลังจากนี้ชีวิตของคุณที่จะเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในความรักของคุณคือ พลังงานเนี่ยตรงกับคนที่เกิดในธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรือคุณอาจจะดิวอยู่กับคนคนนี้ หรือจะเป็นคนในลักษณะเนี้ยค่ะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาเป็นผู้ให้มากๆเลยค่ะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีหน้าที่การงานโตเจริญเติบโตในหน้าที่การงานมากนะพบเจอความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย และคนคนนี้ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นผู้ให้มาก เป็นรักที่แบบเท่าเทียมกัน เป็นความรักที่ปลอดภัย เขาตามหาดวงจิตดวงใจของเขานะคะ ที่เหมือน เขาตามหามาทุกภพทุกชาติเลยก็ว่าไปได้นะคะ และถ้าเขาเจอคนคนนี้นะคะ เขาจะดูแลดวงจิตดวงใจ ความรักในครั้งนี้เป็นอย่างดี พร้อมที่จะ support ดูแลของคุณให้ดุจเหมือนเจ้าหญิงนะคะ หรือเจ้าชายในชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไม่ต้องน้อยใจเลยค่ะ สิ่งที่จะเซอร์ไพรส์นะในเรื่องของความรัก เรื่องที่หนึ่งเลยที่พี่หมอบอกเลยคือ ความมั่นคง ความเสมอภาค ความเท่าเทียม จะเจอรักที่ปลอดภัย รักที่มา protect ดูแลคุณ support คุณได้นะคะ พลังงานสวยงามมากเลยค่ะทุกคนนะ โอเคใบต่อไปนะคะ Eight of Cups คุณเรียกร้องอธิษฐานร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานหนึ่งถ้วย เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การได้รับของรางวัลที่ถูกอกถูกใจ ความรักในครั้งนี้เป็นรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ พลังงานตรงกับคนที่เกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนี่ยแสงสว่างนะคะ พระอาทิตย์ส่องแสงนะคะ ให้กับชีวิตของคุณได้พบเจอในรักครั้งใหม่ครั้งนี้ที่มาเติมเต็มให้กับชีวิตรักของคุณนะคะ เป็นความรักที่แบบปลอดภัยและมีความสุขซาบซึ้งที่สุดเลยนะ เป็นความรักที่แบบ เหลือล้น เติมเต็มชีวิตคุณจนล้นเห็นไหมคะ คุณทำบุญกรวดน้ำนะคะทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆเลยนะคะ แล้วคุณจะได้พบเจอรักครั้งใหม่เนี่ยที่เทวดานางฟ้าท่านประทานพรมาให้กับชีวิตของคุณขออภัยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นรักที่อาจจะเหมือนข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกันนะ ต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้ด้วย หรือเป็นรักที่แบบอยู่ ในประเทศเดียวกันแต่อาจจะเป็นเหมือนต้องห่างกันด้วยระยะทางอย่างนี้ก็ได้ด้วย เป็นรักครั้งใหม่เนี่ยที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ที่จะมอบโอกาสดีๆนะความรู้สึกดีๆนะคะ ความเขาเรียกว่าความน้ำใสใจจริงนะที่คุณเคยเรียกร้องจากคนเก่าแล้วไม่ได้ คนคนนี้มาแทบจะไม่ต้องเรียกร้องอะไรเลยเขาเรียกว่าเป็นรักที่ไร้เงื่อนไข เปย์แบบไร้เหตุผลนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องเรียกร้องอะไรจากเขา สิ่งที่มันใช่มันจะมาในเวลาที่ถูกต้องและเหมาะสมกับชีวิตคุณมากที่สุดเลย โอ้โห พลังงานสวยมากทุกท่าน Page of Cup นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือประมาณอายุ 20 บวกขึ้นไปนะคะ ไม่เกิน 45 บวกนะคะ ที่พี่หมอเจอ พลังงานในตรงนี้เขาเรียกว่าให้เชื่อในเซนส์ในสัญชาตญาณของคุณ คุณมีสัมผัสที่ 6 ที่ดีมาก ให้คุณทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงนิดหนึ่งนะเพื่อเปิดรับความรักดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณ คนคนนี้พี่หมอบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่มองอนาคตร่วมกันกับคุณแน่นอน ถ้าคุณได้เจอกับคนคนนี้เขาเรียกว่ามีเกณฑ์สร้างอนาคตนะแต่งงานมั่นหมายกันสูงมาก เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คุณดีมากนะในเรื่องความรักต่อจากนี้ไป สิ่งที่คุณไม่เคยเจอเลยคุณจะได้รับจากคนคนนี้เลยค่ะนะทั้งสายเปย์นะคะเขาเรียกว่าเปย์แบบไร้เงื่อนไข แบบไร้เหตุผลรักแบบไร้เงื่อนไข เปย์แบบไร้เหตุผลนะพลังงาน จากเด็กคนนี้กับผู้ชายคนนี้หรือเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแบบ น้ำใสใจจริง รักที่บริสุทธิ์ รักที่ so cute มากๆเลย หลังจากนี้ไปเขาเรียกว่าความรักของคุณน่ะจะเป็นความรักที่สีชมพูนะคะ Lucky in Love มากๆเลย ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ พี่หมอเปิดให้อีก2ใบนะคะ Seven of Cups คุณคะคุณเป็นคนที่แบบรักในเหมือนมีจินตนาการนะคะวาดฝันในเรื่องของความรักมากๆเลยว่าต้องการให้เป็นแบบนี้แบบนี้นะต้องการเจอคนสายเปย์ต้องการเจอคนที่ ร่วมสร้างชีวิตไปด้วยกันนะคะต้องการแบบเหมือนสายยานเดียวกันคือคิดที่จะสร้างครอบครัวมีบ้านมีรถมีบุตรไปด้วยด้วยกันคุณมีความจินตนาการในรักครั้งนี้มากและพี่หมอเชื่อเลยว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้นแน่นอนค่ะเป็นพลังงานที่แบบจักรวาลเปิดฟ้าเปิดนะคะแรงของจักรวาลที่ประทานให้กับคุณนะคะเขาบอกว่าคุณจะได้สิ่งของที่ถูกอกถูกใจที่ผ่านมาเป็นช้อยเป็นตัวเลือกต่อจากนี้ไปจะมีคนมาให้คุณเลือกเยอะมาก และคุณก็จะได้เลือกได้คนที่ถูกอกถูกใจคุณที่สุดเลือกได้คนที่ใช่ที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณ คุณเลือกคนเดียวไม่พอนะคะเป็นพลังบุญพลังจักรวาลพลังกดแรงดึงดูดที่ท่านได้ช่วยเลือกให้กับคุณด้วยนะคะเนี่ยร้องขออธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพลังงานมันดึงดูดคุณทั้งสองคนให้มาเจอกันกับดวงจิตดวงใจที่คุณตามหานะคะเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเส้นทางที่แบบดีมากๆเลยเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะโรแมนติกความรักที่มันมีความสุขเป็นความรักที่มาเติมเต็มให้กับชีวิตคุณมากค่ะ โอเคนะคะโอ้ย The Sun ทุกคนคะพี่หมอดีใจกับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มากเลยเนี่ยพลังงานตรงกับคนเกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุดินมังกรพฤษภกันและที่สำคัญคือคนเกิดในวันอาทิตย์ต่อจากนี้ไปนะชีวิตคุณจะมีแสงสว่างให้กับชีวิตนะคะพุ่งทะยานเข้ามาหาชีวิตคุณเลยนะคะการเงินการงานความรักคุณจะได้พบเจอรักที่แบบพร้อมที่จะก้าวไปกับคุณนะมั่นหมายแต่งงานนะคะสร้างครอบครัวด้วยกันเนี่ยถ้าแต่งงานมั่นหมายปุ๊บคุณขาเนี่ยตรงกับคนที่เกิดในปีชวดได้ด้วยนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์เหมือนมีบุตรพร้อมที่จะมีบุตรไปด้วยกันเลยเป็นพลังงานที่แบบต่อจากนี้ไปชีวิตคุณไบรท์สุดๆนะคะฟ้าเปิดจักรวาลเปิดมาถึงมันเป็นแรงสั่นสะเทือนที่คุณได้มาเจอคลิปนี้แล้วมันเป็นวิดีโอของคุณคลิปของคุณเป็นความรักที่คุณตามหามาเนิ่นนานนะคะมันจะบังเกิดเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้เลยค่ะทุกคนค่ะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดมากๆเลยนะคะดูใต้สำรับนิดหนึ่งนะ ใต้สำรับคืออุ้ย The Wheel of Fortune คุณขาความเซอร์ไพรส์แบบในความรักของคุณที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้คือเป็นพลังงานที่แบบชีวิตพลิกเลยค่ะนะเป็นโชคชะตานะเป็นกงล้อแห่งชีวิตที่เขาบอกว่าได้หมุนถึงเวลาของคุณแล้วค่ะได้หมุนมาหาถึงตัวคุณแล้วค่ะเขาเรียกว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์และเวลานั้นก็มาถึงตัวคุณแล้วด้วยพี่หมอตื่นเต้นค่อนข้างที่น้ำเสียงอาจจะแบบอัพขึ้นนิดหนึ่งนะคะพลังงานคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีได้ด้วยโชคชะตา Twin Flame Soulmate นะคะ Destiny มาบังเกิดเกิดขึ้นกับคุณแล้วคุณเห็นไหมคะเนี่ยแสงสว่างในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างมันส่องมาที่ตัวคุณเลยนะคะมันจะทำให้คุณพบเจอกับรักแท้รักแท้ทางจิตวิญญาณรักแท้ที่ตามมาทุกภพทุกชาติมันเป็นคู่ที่ศีลเสมอกันเป็นคู่บุญคู่แท้คู่บารมีมากนะความรักหลังจากนี้ไปมันเป็นความรักที่แบบอะไรที่มันเคยเจอที่ toxic ที่ผ่านมามันจะไม่มีอีกแล้วค่ะมันจะพลิกชีวิตคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยเป็นไพ่แห่งความโชคดีนะ The Wheel of Fortune กับ The Sun เนี่ยโชคดีสุดๆโชคดีมากๆนะมันไม่ได้โชคดีธรรมดามันโชคดีแบบอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือเลยค่ะทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดนะพี่หมอบอกเลยนะโอเคนะพี่หมอขอเช็คไพ่ Oracle นิดหนึ่งนะคะ เพิ่มเติมให้กับทุกท่าน ขนาดไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่สำหรับเนี้ยมันก็แบบพลังงานมันดีมากๆ ดีสุดๆเลยนะคะ ขอเช็ค Oracle อีกหน่อยนะคะ ว่าไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรกับทุกท่าน โอเคนะ ไพ่ Oracle ว่าโอ้โห Although you hurt me, I understand and forgive you นะคะเขาบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะทำให้ฉันเจ็บปวด แต่ฉันก็เข้าใจและให้อภัยคุณไพ่ Oracle นี่ก็สุดยอดเช่นกันใบนี้ออกมาบ่อยเหลือเกินนะคะสำหรับนี้นะคะ I'm not ready to take care of you now เขาบอกว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะดูแลคุณณตอนนี้ แต่ฉันเชื่อเลยนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ และคุณเองเป็นคู่กันนะคะ พี่หมอบอกเลยนะเพียงแค่เวลาอาจจะเป็นเหมือนลักษณะระยะทางที่มันมาเกี่ยวข้อง และมันทำให้คุณจะต้องแบบใช้เวลาในตรงนี้เพื่อทบทวนในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้ได้สิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ I feel strongly attracted to you นะคะ and I wanna call you every day แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ เขาก็ยังบอกว่าฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดในตัวคุณมากๆเลยนะคะ และทำให้อยากโทรหาคุณในทุกๆวัน พลังงานสุดยอดจริงๆ ไปหนึ่งนะคะ I have been waiting for you right here เขาบอกว่า ฉันรอคอยคุณอยู่ตรงนี้ตลอดมา อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ เขาและคุณก็ยังรอคอยซึ่งกันและกัน อยู่ในที่ที่เป็นที่ของคุณและเขานะ ไม่มีเกณฑ์การจะทิ้งกันไปไหนเลยนะคะ เชื่อได้เลยเขาเรียกว่า I am so confused นะคะ I am so confused, what should I do? ฉันสับสนเหลือเกิน ฉันควรทำอย่างไรดีนะคะ เขารู้สึกสับสนในบางสิ่งบางอย่าง คือในความกลัววิตกกังวลนะ เขาอยากให้คุณเป็นที่ปรึกษาของเขา อย่างน้อยให้เปิดอกคุยกันในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ โอเคนะ I miss you so much that I can't sleep นะคะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณมากนะ ฉันคิดถึงคุณมากจนนอนไม่หลับเลย พลังงานนะคะ ขออีกใบหนึ่ง I dream of future with you. I dream of a future with you นะคะ เขาบอกว่าฉันฝันถึงอนาคตที่มีคุณอยู่ เห็นไหมคะ เป็นไพ่แห่งอนาคตที่คุณและเขาจะต้องมีกันและกันนะคะ เพราะพลังงานนี้อีกใบนะคะ Even if I don't dare to say it, even if I don't dare to say it, I love you นะคะ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าฉันจะไม่กล้าบอกออกไป แต่ฉันรักคุณนะ สิ่งที่เขาอยากบอกคือเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกไม่ได้สื่ออะไรมากมาย ให้กับคุณได้รับรู้ได้เห็น แต่เขายังอยากให้คุณเชื่อได้เลยว่า และนั่นคือเขารักคุณนะคะ พลังงานแบบสวยสุดยอดเลยทุกคนค่ะ พลังงานในวันนี้นะคะ ทั้งไพ่ Oracle แล้วก็ไพ่ยิปซีพี่หมอเชื่อได้เลยว่าคุณสองคนเป็นคู่แท้ เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ในความรักนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใด เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงในโลกนี้นะคะ ใครชอบพลังงานนี้ รับเป็นของคุณ100%ให้คุณกด follow พี่หมอนิดหนึ่งนะคะ เมนไลค์แชร์ repost คลิปนี้ ใครอยากจะ support กล่องของขวัญเป็นค่าครูเป็นกำลังใจ ให้กับช่องพี่หมอก็สามารถกดกล่องของขวัญใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ